พี่ไพ่คะ คุณน่ะทิ้งความทรงจำอะไรไว้ในใจของคนเก่าคะ จะเป็นคนเก่าแบบว่าแฟนเก่า คนคุยเก่าๆ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเก่าๆ แต่ได้เลิกลากันไปแล้วนะ คุณทิ้งความทรงจำอะไรไว้ให้กับตัวเขาบ้างคะ เรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่าค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ 7ถ้วยค่ะ 7เหรียญนะคะ แม่หมอขยับนิดนึงนะ เด็กดาบค่ะ 4ดาบนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้ที่เข้ามาดูเนี่ยนะ จะต้องเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาระยะใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาดูเนี่ย เพิ่งจะคุยกันคบกันได้ไม่นานไม่ถึงเดือนเนี่ยยังไม่ใช่นะคะ มี7เหรียญขึ้นมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมายาวนานระยะใหญ่ๆแล้วนะคะ หลายเดือนหรือว่าบางคนก็เป็นหลักปีกันไปแล้วนะ และทีนี้เรามาถามพี่ไพ่ว่าคุณทิ้งความทรงจำแบบไหนไว้ให้กับคนเก่านะคะ จริงๆแล้วนะคุณทิ้งหลายๆเรื่องหลายๆราวเลยค่ะ และส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความรู้สึกนะคะ คุณทิ้งความทรงจำหลายๆอย่างให้กับเขาในอันเนี้ยก็คือ7ถ้วยนะคะ ก็คือว่าคุณมีหลายเรื่องราวที่เคยทำกับเขาในครั้งที่คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะ อย่างเช่นว่าคุณเคยดูแลเขายังไง คุณเคยทำให้เขายิ้มยังไง คุณเคยทำให้เขารู้สึกว่าใจฟูยังไงนะคะ คนคนนี้ก็ยังคงจำได้อยู่นะ และเขาก็ยังจำได้ถึงรอยยิ้มความสดใสของคุณ ความที่คุณเคยแบบว่าเหมือนเป็นน้ำชุบชโลมใจเขาอย่างนี้ค่ะ เขาก็ยังคงจำได้อยู่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ยังคงจำได้อีกด้วยว่าคุณน่ะเป็นคนที่กล้าคิดและก็กล้าตัดสินใจนะ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่แค่ว่าจะรักแล้วก็โอ้โหไม่ลืมหูลืมตาอะไรแบบนั้นค่ะ คุณก็ยังเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ กล้ายืนหยัดเพื่อตัวเองอีกด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะเป็นคนที่ดุดันในการตัดสินใจอะไรนะคะ เป็นคนที่ก็คิดมาดีแล้วแหละ แล้วก็มีความดื้อในความคิดของตัวเองนิดๆด้วยนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรนะ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณทิ้งความทรงจำไว้ให้กับคนเก่าๆก็คือว่า จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่มีอะไรแล้วไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง แล้วก็ไม่ค่อย พูดไม่ค่อยสื่อสารกับเขาสักเท่าไหร่ในเรื่องของ ความในใจของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่พอใจเสียใจอะไรเนี่ย ก็ไม่ค่อยที่จะพูดนะคะ แล้วก็มักจะถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจคุณก็จะแบบ ขอไปพักก่อนนะ ขอไปงีบหลับสักตื่น เดี๋ยวเรื่องอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้ คุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็รู้จักปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะ ไม่ใช่คนที่จะมาฟาดฟัน ฟาดงวงฟาดงาใส่เขานะคะ อยู่มุมสงบสงบของตัวเองแล้วคุณก็จะดีขึ้นได้ด้วยตัวเองค่ะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าคนคนนี้เนี่ยยังคงมีความรู้สึกว่า เขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เป็นอัศวินถือไม้เท้าค่ะ เขาก็ยังคงมีความรู้สึกว่ายังต้องการคุณอยู่ในชีวิตค่ะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าเขายังมีความรู้สึกให้กับคุณนะ เขายังไม่ลืมคุณด้วยแหละ ฟังแบบนี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าแล้วคุณจะกลับไปดีไหม คุณจะทำยังไงดีนะ อันนี้แม่หมอบอกนิดนึงว่า ถึงคุณอยู่เฉยๆ คุณไม่ทำอะไรอย่างนี้ค่ะ คนคนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะติดต่อมาหาคุณอยู่นะ แม่หมอมองว่าเขายังคงอยากมีโอกาสในชีวิตของคุณค่ะ ยังไม่ได้ถึงกับว่าตัดคุณไปซะทีเดียวนะ และความทรงจำที่เขามีกับคุณเนี่ย ก็เป็นความทรงจำในด้านดีเยอะนะคะ เพราะคุณเนี่ยลงทุนลงแรงลงใจให้กับเขามาก มันไม่ใช่ ที่แบบว่าเขาจะเจอคนในลักษณะแบบนี้ง่ายๆนะคะ แล้วคุณยังมีความน่ารักสดใสในแบบที่ เขาชอบด้วยล่ะ เขาจริงๆเขารู้สึกดีๆกับคุณมากนะคะ เป็นความทรงจำดีๆ ไม่ได้มีความทรงจำแย่ๆอะไรกับคุณนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่อีกด้วยแหละ <laughs> แม่หมอแอบบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมกด Like comment ให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะ แม่หมอต้องการกำลังใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ